ระลึกถึงคุณงามความดี คุณใจถึงพุทธ เสียงแจ่ม จิตอาสาแพทย์วิถีธรรม สวนป่านาบุญเก้า ยี่สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณใจถึงพุทธ ได้จากไปอย่างสงบ คุณใจถึงพุทธเสียงแจ่ม หรือจิตอาสาคิม อายุ สี่สิบหก ปี คุณคิมเป็นคนบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ครอบครัวคุณคิมทำธุรกิจเกี่ยวกับสแตนเลส ตระกูลคุณคิม เป็นนักการเมืองท้องถิ่น คุณพ่อเป็นอดีตประธานสภาเทศบาลตำบล ตัวคุณคิมเองเป็นรองประธานสภา เป็นผู้กว้างขวางมีเพื่อนฝูงมากมาย คุณคิมใช้ชีวิตเสเพ ในท่ามกลางสุราและนารี ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณคิมได้เดินมาถึงจุดเปลี่ยน เมื่อได้พบธรรมะจากท่านอาจารย์หมอเขียว และได้ตัดสินใจปวารณาตัวเป็นจิตอาสาจรกับสวนป่านาบุญเก้า เพื่อช่วยเหลือกิจกรรมงานค่าย คุณคิมเริ่มค่อยๆวางมือทางธุรกิจที่ทำรายได้ให้กับครอบครัว โดยให้ภรรยาเป็นผู้บริหาร ส่วนตัวเองนั้นก็มาบำเพ็ญร่วมกับหมู่มิตรจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม คุณคิมนำเอาความเรียบง่ายไปสู่การดำเนินชีวิต เรียกว่าจากสูงสุดคืนสู่สามัญก็ว่าได้ ปัจจุบันคุณคิมมีเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชุด รองเท้าไม่ใส่ ผมตัดเกลียนติดหนังศีรษะ ใช้เงินเพียงวันละไม่กี่ร้อยบาท ทานอาหารที่บ้าน ทานอาหารรสจืด ไม่ปรุงแต่ง อย่างที่ท่านอาจารย์หมอเขียวพาทำ จากคนที่เคยโหวกเวกโวยวาย ตอนนี้คุณคิมสุภาพอ่อนน้อม พร้อมทำงานทุกงานที่เป็นประโยชน์ โดยไม่ได้ถือตัวถือตน ไม่เคยเกี่ยง หรือเลี่ยงงานแม้แต่น้อย คุณคิมมีจริยธรรมทางธุรกิจ จึงทำให้เป็นที่ไว้วางใจของลูกค้า และผู้ที่ทำธุรกิจด้วย คุณคิมมีการจัดสรรเวลาในการดูแลธุรกิจ งานบริการสังคม ในหน้าที่รองประธานสภาตำบล และยังแบ่งเวลามาบำเพ็ญบุญได้อย่างสม่ำเสมอ คุณคิมเป็นคนมีจิตใจกว้างขวาง และมีน้ำใจ คุณคิมมุ่งมั่นปฏิบัติตน ปฏิบัติธรรม ให้ถึงพร้อมโดยไม่เนิ่นช้า ฆ่ากิเลสที่เป็นอกุศลทั้งมวล คุณคิมศรัทธาในตัวท่านอาจารย์หมอเขียว และพร้อมเดินตามการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบของท่านอาจารย์หมอเขียวได้อย่างน่าชื่นชม คุณคิมทำได้ในระยะเวลาที่ไม่เนิ่นช้า เวลาเพียงสองปีกว่าๆเท่านั้น คุณคิมเชื่อว่า หากปฏิบัติได้ถูกตรงแล้ว ธรรมะจะจัดสรรสิ่งใดๆมาให้เอง ระลึกถึงคุณงามความดีของพี่คิม จากต้นหลิว
ช่วงที่งานพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า พี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ทำโรงบุญที่สนามหลวง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ ตลอดหนึ่งปีที่ทำโรงบุญ พี่คิมจะแวะเวียนมาช่วยบำเพ็ญที่โรงบุญอย่างสม่ำเสมอ มีอะไรขอให้บอก ไม่ต้องเกรงใจ เต็มที่กับพี่กับน้อง ช่วงสุดท้ายของงาน พวกเราบำเพ็ญกันข้ามคืน เหนื่อยกายแต่สุขใจ เพื่อดูแลแขกของพระราชา มีแต่ความแจ่มใสบนใบหน้า ระลึกถึงคุณงามความดีของพี่คิม ขอให้พี่คิมไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ